โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาอัปเดตล่าสุดเนาะ วันนี้มีอัปเดตที่สิบสี่เกณฑ์ความทรงจำสองนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเรารับของก่อน มีของชดเชย มีของล็อกอินต่างๆ อ่ะ อันนี้อะไร ต้องมีคนสุ่มได้ skin ม่วงเสมียนเอา skin เก่า โอเค มันมีแพ็กเกจสเปกตรัมมานะผมไม่ซื้อไม่เป็นไร มีผมมีลูกแก้วทั้งหมด เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดลูกป่ะ ใช่ไหม ยี่สิบเอ็ดลูกทุกคนเราก็จะเปิดหนึ่งลูกไปก่อน ออเดิร์ฟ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 ไปก่อน อุ้ยได้ skin แดนเซอร์เลยเว้ยเฮ้ย เรามาเปิดสิบแล้วก่อนทุกคน เกลือ ผมว่าเกลืออีกแล้ว ชีวิตนี้ เกลืออีกแล้ว ชีวิตนี้มันมีแต่เกลือทุกคนจำไว้ เกลือมาก เกลือสุดๆ เกลือสุดๆ บันเทิงมาช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วย จริงๆมีไฟข้างหน้าเนาะไม่เป็นไรช่างมันเถอะ มีจริงๆมีแล้วก็ข้างหน้าอีกเนาะแต่ว่าคือตอนนี้ผมเก็บจิ๊กซอว์ไปเยอะมากรอตัวใหม่เข้าแล้วก็เดี๋ยว คือไอ้ลูกแก้วเนี่ย มันจะเหมือนมันจะรีตอนตรุษจีนอะรีไอ้ตัวของเรื่องผมจะรอมันรีตอนตรุษจีนแล้วผมจะได้เรียก skin ม่วงมาเพิ่มเนาะสัก skin หนึ่งอะ ผมจะรอตรุษเขาบอกว่าตรุษจีนแล้วมันจะรีไอ้ของที่สามารถเลือกได้ผมก็จะรอจะได้เลือกเอาของที่อยากได้เนาะ แล้วก็สุ่มเอา ส่วนไอ้รายการปะนี่จะลบออกที่หกมันก็คือสัปดาห์หน้าจะเอาออกไปแล้วรายการปะนะ ลูกแก้วแรกผมก็สามสามลูกแก้วสองก็หกสิบอยู่เลย <laughs> คือไม่ได้เปิดลูกแก้วสองเลยคนเพราะมันก็เดินเต่าไม่ได้แล้วก็ผมก็เพิ่งได้ไอ้ไอ้นากิโตะไปเนาะผมก็เลยไม่ได้สุ่มอะไรเพิ่มเพราะผมก็คิดว่าน่าจะสุ่มไม่ได้แล้วแหละก็คือผมจะได้หลอดไฟอ่ะผมไม่อยากสุ่มลูกแก้วนี้ทุกคนเพราะลูกแก้วเนี่ยมันจะมีตัวละครตามนี้มีเค้กลาวาของตัวเจ้านักคริกเก็ตนะครับผมอ่ะแล้วก็จะมีทางด้านของตัวละครแจกฟรีด้วยอ่าห้องสุ่มได้เนาะแล้วก็จะมีทางด้านของตัว Smiley Face หรือว่าตัวโจ๊กเกอร์เนาะโจ๊กเกอร์อ่าโจ๊กเกอร์ skin เตาอบนะผม ผมก็ไม่ค่อยอยากได้หรอกจริงๆคือมันก็สวยนะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยเล่นโจ๊กเกอร์อย่างหนึ่งคือผมมี skin โจ๊กเกอร์ skin ทองอยู่แล้วของ ซี โอ เอ นะแล้วก็ skin ของข้าวสารชีสอันนี้สวยทุกคนอยากได้อยู่แต่ว่าก็ไม่ได้มีเงินมันข้าวสารแต่ skin สวยดีซึ่งผมมี skin หัวหน้ารถไฟแล้วนะครับผมโอเคก็ถ้าอยากได้สุดได้ skin ทองแล้วมันน่าจะเป็นตัวนี้มากกว่านะครับผมมันสวยดีอะเออมันสดใสดีก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะบ๊ายบายคลิปแบบว่าสั้นๆมากไม่รู้จะทำอะไรเนาะ